สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องบ่าวเอกลั่นทุ่งนะครับ วันนี้พาทุกคนมาดู FORD หกหกศูนย์ศูนย์ นะครับ ของเสี่ยชายนะครับ นี่นะครับกำลัง ใช้ผานด้านหน้านะครับ คาดใบอ้อยนะครับ ไปทิ้งดูนะครับคลาสสิกมากนะครับคันนี้ดูหลังคานะครับ ผานด้านหน้า โอ้เอาแบบนี้เลย เนี่ยจะมีตัวเขี้ยวอยู่ด้านล่างนะครับ เอาพี่ชายไม่ร้อนเหรอไม่มีหลังคา เนี่ย
ร้อนอะแต่ฝุ่น ฝุ่นนี่สิ ดันก็ไม่ดีหรอกเดี๋ยวตอมันขึ้นเนี่ย
นะฮะ
ตอมันระเบิด ดันพอแผ่วๆ
อันนั้นอะไรฮะขี้ไก่เหรอ ไอ้ดำๆอ่ะ
ไอ้อ้อย
ซากอ้อย
รากอ้อย
อ๋อเอามาเป็นปุ๋ย
การอ้อยมาทับปุ๋ย
ชันอ้อย หนูฮะ อ๋อชันอ้อย
เออ
อ๋อเป็นปุ๋ย นี่
ยังไม่แห้งเลย ตัวไม่ออกแห้ง ไม่ได้เรื่องแล้วต้องตัดตรงนี้ออก
เสร็จแล้วเหรอ
ยัง
หงายไปไอ้นี่เพราะธรรมดามันต้องทำตรงนี้
ไอ้นี้ผานก็คือยังไงฮะสลับกันนะฮะ
สลับไงหนักจะตายห่า
อ๋อ
เพื่อมาลัง
ฮะ
จริงๆไอ้ฟันเนี้ยจะอยู่ข้างบน
เออ
สลับแบบนี้
ธรรมดามันต้องให้อยู่ข้างล่างนี่มันถึงจะถูกสูตรมัน
อ๋อ
เออถ้าถ้าจะดันแบบนี้ต้องต้องทำ ทำสามเขี้ยวก็พอละ
อ่า
ตรงกลางไม่ต้อง คือไม่ให้ดูร่องอ้อยไง
อ๋อ
แล้วหลังคาทำไม
อันนี้ไว้
เราไปโดนเหรอ
ดันใบอ้อยโดยเฉพาะ
มันหิวข้าวเลย
นี่ฮะ จะเป็นฟันแบบนี้เลย อันนี้สลับกัน
แล้วแล้วร้อนไหมอ่ะ ไม่เหรอ
ผมว่าขั้นแรกทำหลังคาก่อนนะ <laughs> คลาสสิกมากเลยเจอพี่กุ้ง เออขับมา
วันนั้นถ่ายพี่กุ้งคนลงคนดูเยอะเลย หลังคา
เออคลาสสิกด้วยหลังคานี่แหละดูฮะ
กระติกหลังคานะ
เอาแล้วอันนี้เขาไว้ทำอะไร เนี่ยเหรอ
โอ้ยปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก
นี่ก็ต้องปั่นอันนี้เหรอ
โอ้ยปุ๋ยคอกปุ๋ย
เนี่ยฟอร์ด หกหกศูนย์ศูนย์ กับเสี่ยชายครับวันนี้คาดใบอ้อย ใส่ปุ๋ย เนี่ย ทีมงาน
ทีมงานไหน
ไม่ใช่ทีมงานดิ
เออฝุ่น
เจ้าของเลยแหละ เกษตรสมชาย
ฝุ่นฝุ่น เออทำไปเรื่อยแหละ
เจ้าของขับเองฮะ เออไปเอาต่อเลย เดี๋ยวไปดูด้านหน้านะครับ เป็นผานดันดินนะครับแต่ หมุน ด้านล่างขึ้นด้านบนด้านบนลงข้างล่างอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็เอามา คาดใบอ้อยแบบนี้ ก่อนที่จะใส่ปุ๋ยนะครับ นี่ จะได้ไม่โดนตอของอ้อยนะครับ นี่ฮะ หันออกขอบ นะฮะสังเกตดูฟันนะครับที่จริงต้องอยู่ด้านบนนะครับ นี่ฮะ คันนี้นะครับเจ้าของขับเองนะครับ เสี่ยชายนะครับ นี่ฮะ แบบนี้เลย ฟอร์ดตัวเล็กนะครับ หกหกศูนย์ศูนย์คันนี้ ครับผม สำหรับ วิดีโอนี้นะครับก็ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ